ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมในคลิปนี้นะผมเราก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends Bang Bang นะครับผมกับผมออย BalorPunch Channel นะครับผมในคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงการ buff ตัวละครการ nerf ตัวละครการปรับเปลี่ยนความสมดุลต่างๆครับผมว่ามีตัวละครไหนบ้างถูกปรับครั้งใหญ่นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะอันดับแรกนะครับผมผมจะพูดถึงว่าการเข้าไปดูมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับผมสอง สองที่สองแหล่งนะครับผมนั่นก็คือฮีโร่ตรงนี้ครับผมคอลัมน์ฮีโร่ตรงนี้แล้วกดที่ดูปรับแต่งนะเออการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนอะไรเนี่ยเออเนี่ยการปรับปรับเปลี่ยนเออนั่นแหละตรงนี้นะฮะก็จะมีการบอกนะครับผมกับอีกที่หนึ่งนะฮะเป็น Notepad ให้เราไปดูที่ Notepad ก็คือตรงกิจกรรม ดูตรงกิจกรรมนะผมตรงนี้เราก็มากดที่ตรงป้ายข้างล่างนี่คอลัมน์ที่สามตรงนี้นะจะมีการบอกว่าการปรับปรุงฮีโร่นะครับผมโอเคนะก็จะมีฮีโร่ใหม่เข้ามาครับผมเนี่ยฮีโร่ใหม่เข้ามานะในวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือวันพรุ่งนี้นะครับในคลิปเนี่ยผมอัดวันที่ยี่สิบนะครับผมอ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมมีตัวใหม่ชื่อซูโยนะครับผมเข้ามาเป็นนักฆ่านะครับ fighter นักสู้นะครับผมนักฆ่ากึ่งไฟนักสู้ประมาณนี้เป็น assassin กับ fighter ประมาณนี้ครับผมน่าจะเอาไปป่าได้เอาไปเล่นเลน อี เอฟ พี ได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีหนึ่งเนาะส่วน skill ผมจะไม่พูดให้ฟังนะเพราะว่าเดี๋ยวตัวละครเข้ามาก่อนเราค่อยรีวิวทีเดียวเลยนะครับผมพูดไปตอนนี้ก็งงเฉยๆอ่ะ <laughs> นะครับเอาเป็นว่านี่ครับผมการปรับเปลี่ยนฮีโร่มีตรงนี้นะครับบอกว่าฮีโร่ที่ถูกปรับครั้งใหญ่เลยนะครับมีจูซินมีชิปโนแลนอาร์ลอตเทลิสลานะครับผมฮายาบุสะไฮลอตโรเจอร์นะครับผมจำนวนรายชื่อตรงนี้คือเป็นตัวที่ปรับมาแบบใหญ่จริงๆปรับทุก skill หรือปรับมากกว่า สามถึงสี่ หรือว่าประมาณนี้คือปรับเยอะนะครับผมอ่าอย่างจูซินนะครับเริ่มแรกก็เจอจูซินเลยนะเนี่ยมันจะมีทั้งหมดยี่สิบรายชื่อนะครับที่มันอยู่ในนี้นะแต่ว่าไอ้ตรงคอลัมน์ของฮีโร่เมื่อกี้นะจะมีแค่สิบเก้านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพูดตัวละครที่มันไม่มีดีกว่าอ่ะตัวนี้นะมีตัวเดียวครับผมตัวคอสนะครับผมนักยิงของเราเนี่ยคอสกับก๊อกสองตัวนี้ถูก buff ขึ้นมาก็คือต่อไปการใช้ skill ของเขาจะไม่ใช้ mana นั่นเองนะครับผมไม่ใช้ mana เลยนะแค่นั้นเลยคราวนี้เราไปดูหน้านี้ดีกว่าจะได้เห็นภาพง่ายๆนะครับฮีโร่การปรับเปลี่ยนมาดูที่จูซินกันเลยนะครับผมแหมได้ลองไปสัมผัสดูแล้วนะครับก็ถามว่ามันก็เล่นดีขึ้นนะก็ดูลื่นไหลดีนะครับผม จูซินนะครับผมคุณสมบัติหรือ stat ของเขาเนี่ยถูก nerf ลงนะ ก็คือ mana พื้นฐานของเขาจาก พันสามร้อย เหลือ พันสองร้อย นะครับผม ส่วนการ regen mana หรือการฟื้นฟู mana ตัวนี้นะครับผมจาก ยี่สิบแปด นะ คือโคตรเยอะเลยนะ กลายเป็นแค่ สิบ เองนะครับผม อ่า สิบ แต้มนะครับผม ส่วน skill passive skill ติดตัวของเขานะครับผมก็คือการแบบว่าพวก stack ผีเสื้อต่างๆนะครับผม ปกติสูงสุดมันอยู่ที่ สามสิบ นะครับผมลดลงมาเหลือ ยี่สิบ นะทำให้บางทีมันอาจจะไม่เต็มหลอด <laughs> ไม่มั่นใจนะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ คือมันจะฟื้นน้อยอ่ะ อืม คราวนี้การฟื้นฟูอะไรนะฟื้นฟู mana ต่อ stack เป็นเปลี่ยนจาก สามเปอร์เซ็นต์เป็น สี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ปรับขึ้น ข้างบนน่ะมันถูก nerf ลงข้างล่างถูกปรับขึ้น ตัวนี้ถูกปรับสมดุล มา buff skill หนึ่งอ่ะ skill หนึ่งเนี่ยของดีผมบอกเลย เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ย มันจะทำ damage เป็นเป็นรูปใบพัดใช่ไหมอืมเป็นรูปพัดใช่ไหมตรงนี้นะครับผมก็คือปกติมันจะเสีย mana แต่คราวนี้ไม่เสีย mana เลยนะครับผมกดใช้ไปเลยครับผมใช้ไปเลย รอ cooldown ไว้นั่นแหละเออกดใช้ไปเลย เพียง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 ไปเลยนะครับ skill สองครับผม skill สองก็เหมือนเดิมครับ ทุกทุก skill นะหนึ่งสองสามเนี่ยสาม skill นี้ไม่ใช่ mana เลยครับ ไม่ใช่ mana แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขของมันนะ ฟังให้ดีนะครับผม เงื่อนไขของมันก็คือ skill สองเนี่ย จะใช้ mana ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยไปทำ stack ใส่ขาของฮีโร่นะครับอ่าหรือว่าโดน creep unit อะไรประมาณนี้นะ มันจะเสีย mana นะครับผม เนี่ยหากไม่โดนฮีโร่เลยนะครับ ไม่ไม่โดนฮีโร่หรือ unit นะครับ ที่อัญเชิญมานะ unit ที่อัญเชิญมาคุณจำไว้นะ unit ที่อัญเชิญมาคือใครแว็กซาน่าครับผม เป็นตัวเดียวที่มีคุณสมบัติของ golem ที่มันคล้ายๆกับตัวฮีโร่เลยนะครับ ดังนั้นก็โอเคมันยกไม่ได้ unit ทั่วไปไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็คือว่าดีอ่าไม่ใช้ mana ก็จริงแต่มันใช้ใช้ mana ตอนที่เราตึงศัตรูได้ยกขึ้นแล้วก็ลากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นแหละ ส่วน skill ulti นะครับ ulti ก็คือ skill สามนะครับผม การไล่ skill ก็ไม่ใช้ mana เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าลบเอฟเฟกที่ skill สองจะไม่ใช้ mana ในขณะที่ใช้ ulti นะครับผม ในขณะใช้ ulti เนี่ย skill สองนี่จะลบเอฟเฟกไม่ใช้ mana ออกนะครับผม แต่ผมผมบอกเลยว่าอพอไปเล่นจริงแล้วเนี่ย ไม่มีผลไม่มีผลเลยนะครับ ก็โอเคไม่มีอะไรมากครับผม ก็ยังรู้สึกว่ามันดูมันมันดูดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ถ้ามันถูกปรับให้แบบ regen เร็วขึ้นนะ ยิ่งจะโหดเลย โอ้โห นะครับเอามาดูที่ชิปดีกว่านะ ตัวละครที่ผมเอาไปปั่นปั่น rank ขึ้นมา ห้าสิบ ดาวแล้ว ตัวนี้ก็เล่นดีมาก ถูกปรับมา สอง skill มันมี skill สามนะครับผมกับ skill ที่สี่เนาะ skill ที่สามเนี่ยก็คือ ultimate skill ตัวนี้นะครับผมเปิดประตูทางลัดนะครับผมสู่สวรรคาลัยนะครับตัวนี้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับปกติของมันจาก delay ของมัน delay ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเอฟเฟกต์มันจะเป็นชะลอจริงไหม ระวังระวังวางประตูปุ๊บศัตรูที่อยู่ใกล้มันจะปุ้มปุ้มมันจะมีคลื่นออกมาใช่ไหมมีคลื่นปุ๊บศัตรูโดนคลื่นเนี่ยทำ damage ใช่ไหมครับทำ damage ปุ๊บมันก็จะมีการติด slow นิดนึงชะลอแบบหนืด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 อะไรเงี้ย คราวนี้เปลี่ยนเอฟเฟกต์เป็นการตรึงศัตรูเอาไว้ก็คือล็อกขาศัตรูเอาไว้ประมาณนี้ครับผม ไม่ใช่ stun นะ ตรึงศัตรูเป็นการล็อกขาครับผม โอเค การปรับ skill ที่สี่ครับผม ปรับ skill ที่สี่นะก็คือ skill นี้ใช่ไหมอ่า skill เนี้ยที่เราจะมี warp warp สี่จุดบนแผนที่นะครับผม นั่นแหละประทีปประทีปอะไรนั่นแหละนะครับผม เนี่ย warp ตรงนี้จาก ยี่สิบ วิเปลี่ยนเป็น หกสิบ วิทำให้เราเนี่ย ข้อเสียก็คือการเข้า fight ช้านะครับ มันเข้าเข้า fight ช้ามาก การเติมเลนอะไรเงี้ย ไปกันเลนไปอะไรเงี้ยมันจะช้าขึ้น หกสิบ วิ ผมบอกเลยว่า จุกจุกชิป ลำบากเล่นแน่นอนครับผม อาจจะไปช้านิดนึง แต่ว่าถ้าพูดถึง ซี ซี ตัวนี้ยังน่าเล่นอยู่นะครับ ยังน่าเล่นอยู่เนาะ ถูก nerf มาแบบ อืมนะมา nerf nerf อันนี้ด้วยนะมัน nerf ตัวประทีปนี้ด้วยครับ ไอตัวนี้ตัวนี้เป็น หกสิบ วิโอ้โห เข้า fight ช้าเลยนะครับ เอามาพูดถึงโนแลนดีกว่าโนแลนเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้จับเลยนะครับตั้งแต่เกมตั้งแต่มันเข้าเกมมาเล่นอยู่สองครั้ง <laughs> สองครั้งสามครั้งนี่ประมาณนี้แหละนะครับ มันบอกว่าถูก buff มานะครับผมอ่า buff มาจริงหรือเปล่านะครับผม มาดูที่ skill ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ อ่าเพิ่ม cooldown ใช่ไหมเนี่ยอ๋อถูกถูก nerf skill หนึ่งกับ skill สองนะโดยการ cooldown จากสองถึงหนึ่งวิเนี่ยให้กลายเป็น สองจุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า วิ เพิ่ม cooldown เข้าไปครับผมให้ cooldown นานขึ้น อ่าเนี่ยเหมือนกันเพิ่ม cooldown เข้าไปหนึ่งกับสองเนี่ย skill สาม เอฟเฟกต์ใหม่ศัตรูที่โดนจะถูกชะลอนะครับผม อันนี้คือเอฟเฟกต์ใหม่นะ เพิ่มเข้ามาในใน skill สามนะ ulti นะ ก็จะถูกถูกหนืดไปนะถูกหนืดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วิ cooldown นี่ก็เออ cooldown เร็วนะ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมเนี่ย จากเดิมเนี่ย จากเดิมเนี่ยยี่สิบสี่ ใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด ถึง สิบห้า วิ cooldown เร็วนะ ulti เอาเรื่องแล้วครับงานนี้โนแลนจะกลับมา meta เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับช่วงนี้ ไม่เห็นนานแล้วนะ ไม่เห็นมา season นี้ละ season ที่แล้วมีอยู่เทลิสลาอึดมหาอึดของเรานะมหาอึดเทลิสลานะครับผม ก็นะนี่ดูดิดิถูกปรับมา passive นะครับ skill ติดตัวนะ ลดความเสียหายครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ดั้งเดิม คราวนี้ปรับใหม่จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แบบตลอดทุกเลเวลเนี่ยเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันก็มากขึ้นหรือเปล่าวะ แต่มันเพิ่มตามเลเวลแปลว่าจะไปเก่งตอน late game นะครับผม อย่างเงี้ยอึดมากๆตอน late game นะลดความเสียหาย เนาะเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำนะ จาก สามสิบ เป็น สามสิบห้า มันมันปรับสมดุลยังไงวะเนี่ย ปรับให้เป็นการไล่เลเวลขึ้นนะครับผม นะไม่ใช่แบบว่า สามสิบ ยาวๆนะต้นเกมก็จะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไหวไงถ้าโดนลุมก็แตกได้อะไรประมาณนี้ skill หนึ่งครับผม skill หนึ่งก็ cooldown เจ็ดวินะทุกเลเวลกลายเป็น cooldown เก้าวิทุกเลเวลถูก nerf ไปนะครับผมเอ่อ skill skill สองนะนี่ skill สองใช่ไหม ไม่มี skill สามแล้วโอเค cooldown เนี่ยก็ถูกเพิ่มขึ้นนะครับง่ายๆเลยเจ็ดวิถึงเก้าวิประมาณนี้ไล่ไป Damage การโจมตีสองครั้งแรกนะครับผม จากสามร้อยสามเอ้ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าเนี่ยอะไรเนี่ย คือมันถูกปรับขึ้นใช่ไหม อ่าถูก nerf ถูก nerf ไม่ใช่ปรับขึ้นเนี่ย damage ทั้งหมดนะ damage กายภาพ ถูกลดลงนะผมถูกลดลงไปเรื่อยๆโอเค แล้วก็ damage ต่อ minion อันนี้ผม หกสิบเจ็ดสิบใช่ไหมเอ๊ะ damage ต่อ minion เหรอ อืมจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ถึงหนึ่งร้อยกลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถึงหนึ่งร้อยคือตี creep แรงขึ้นตีคนเบาลงประมาณนี้ใช่ไหมครับ <laughs> เออ โอเคโอเคตามนั้นครับผม ก็ทำให้รู้สึกว่ายืนยากขึ้นในต้นเกมประมาณนี้ มาดูแซกดีกว่าตัวนี้ถูกแบนบ่อยใน rank ถูกปรับมาสอง skill ถูก nerf นะครับผม อ่า skill ที่หนึ่งนะครับผมความเสียหายพื้นฐานเนี่ยอันนี้ดั้งเดิมใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมวะ ความเสียหายพื้นฐานนะผมหกสิบถึงห้าสิบห้า เอช พี นะมันต่อ เอช พี ใช่ไหม เอช พี และพลังป้องกัน แบบไฮบริดฝันร้ายก็คือ ulti นะไอตัวฝันร้ายไอตัวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ulti ไอตัวป้อมของมันนะชื่อฝันร้ายอ่ะ อืมจากนรก ที่สืบทอดนะมันสืบทอดออกมานี่ skill หนึ่งอ่ะที่มันวางป้อมออกไปปุ๊บมันจะเป็นแบบเจ็ดสิบ กลายเป็นตอนนี้เหลืออยู่ห้าสิบนะครับอันนี้จากหกสิบเหลือห้าสิบห้า ตัวนี้เจ็ดสิบ เหลืออยู่ห้าสิบห้า ก็ไปตันที่หนึ่งร้อยเหมือนกันแต่ว่าเริ่มต้นที่ห้าสิบห้า พลังเวทของตัวนี้สืบทอดออกมาจากห้าสิบนะสืบทอดพลังเวทนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ลดเหลืออยู่ ไม่ใช่ลดเหลือเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนี่หว่ามันเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงจนถึงหนึ่งร้อยลบพลังเวทเพิ่มเติมออกแล้วพลังเวทเพิ่มเติมเหรอ อือ nerf จะจัดเลยใช่ไหมพลังเวทเพิ่มเติม โอเครู้ไปว่ามัน nerf มัน nerf ตัวนี้ไปนะไอตัวป้อม skill หนึ่ง อ่าแล้วก็ปรับเวทของฝันร้ายอ่า skill สามอันนี้ ulti อันนี้ ulti ปรับเวทการสืบทอดนะครับก็คือการถ่ายโอนอะไรพวกประมาณนี้ stat ของมันนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไง ลบเอฟเฟกต์เพิ่มเติมออกเอฟเฟกต์เวทออกแค่เนี้ยนะครับลบแค่ลบออกก็เฉยนะ นี่จาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงหนึ่งร้อยนะไม่ถึงหนึ่งร้อยก็คือจาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กลายเป็นหนึ่งร้อยนะแบบปรับขึ้นตัวเนี้ยแรงขึ้น อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า เออ stat เต็มอะไรเงี้ย damage เวทเท่าแบบที่เราออกของเลยอะไรมาเนี้ยแต่ว่าลบเอฟเฟกต์เวทเพิ่มเติมออกนะครับ มีแค่นี้แหละไฮลอตล่ะถูก nerf มา stat ถูก nerf อือไม่มีอะไรมาก stat ถูก nerf อ่าการพัฒนาการพัฒนา เอช พี จากสามร้อยหกสิบถึงไม่ใช่ถึงดิสามร้อย สามร้อยหกสิบเนี่ยคือดั้งเดิมของมันอ่าตอนนี้ถูกปรับเหลือเหลือประมาณสองร้อยเก้าสิบห้านะครับผม พลังป้องกันกายภาพเหลือแค่ห้าสิบห้านะจากหกสิบแปด หกจุดแปด เอานี้ก็พลังป้องกันเวท จากสี่โอ้เยอะอยู่นะ อ่าเหลือ สองจุดห้า เองหายไปเยอะเลย อ่า อะไรฐานพื้นฐานนะฐานมานา มานาพื้นฐานของเขานะผมสี่ร้อยสามสิบเหลือเอ่อเพิ่มเป็นห้าร้อยเหรอเออเพิ่มมานาไว้เป็นห้าร้อยเว้ย โอเค การฟื้นฟูมา regen mana เอ้ย regen เออ regen mana นะครับ สองจุดสี่ เอ้ย regen แรงขึ้นนี่ เออ regen ฟื้นฟู mana regen แรงขึ้น มี mana ที่เยอะขึ้น regen แรงขึ้นแต่ว่าไป nerf เลือดนะครับ nerf เลือด nerf nerf ป้องกัน กันเวทกันกายภาพนะครับแบบว่าโดนตีเข้าลึกแน่ดอกนี้ ยืนไฟได้ไม่นานเท่าเดิมแล้วแต่ก็คงจะไม่เท่าไหร่มั้งก็รอดูแล้วกันนะครับ มาดูโรเจอร์ดีกว่าช่วงนี้ก็แบนบ่อยเหมือนกันนะครับ นี่นะอันเดียวนี่นะ นี่สามสามไม่เกี่ยวสามสี่ดิสามสี่ครับผมการปรับ skill สามนะครับผม cooldown ครับผมเพิ่มขึ้น <laughs> เพิ่ม cooldown ขึ้นนะครับ แล้วก็พลังป้องกันกายภาพและเวทเพิ่มขึ้นเหรอที่เพิ่มขึ้นนะจากสี่สิบถึงเจ็ดสิบลดเหลือยี่สิบนะครับยี่สิบถึงหกสิบห้าเองนะครับ อ่าตามนั้นเลย ลดป้องกันเขา จะแบบว่ายืนได้ยากขึ้นนะอืมพยายามให้ยืนยากขึ้นนะแบบว่ามีติด cooldown ด้วยติดอะไรด้วย จูเลียนล่ะจูเลียนก็ถูก nerf มาเหมือนกัน nerf อะไรเนี่ย skill หนึ่ง skill หนึ่งครับผม อ่าปรับความเสียหายใช่ไหมความเสียหายต่อเนื่องของของของเคียวมันนะเคียวที่มันโยนไปอ่ะ ให้เป็นแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบครับผมจากเก้าสิบเนาะถึงสองร้อยเลยโอ้โห สองร้อยสิบ อันนี้ฮายาบุสะครับผม ช่วงนี้มัน meta ไงฮายาบุสะถูกปรับมา skill สาม ulti เอ่อเสริมประสิทธิภาพเอฟเฟกต์ในอันเดนดั้งเดิมใช่ไหม ถูกเปลี่ยนตอนไหนวะ เพิ่มความไวโจมตี ultimate level สองและสามอย่างมี ในสำคัญระยะสำคัญเนาะ ระยะเวลาการโจมตีรวมเก้าและสิบสองครั้ง อืมถึงเก้าสิบสองครั้งของ ultimate level สองและเลเวลสามจะเท่ากับการโจมตีหกครั้ง เลเวลสองกับเลเวลสามอ๋อถ้าอัพอัพเวลแรกก็ไม่เท่าเหรอ <laughs> ของ ultimate level หนึ่ง โบนัสความเสียหายโจมตีกายภาพเพิ่มเติมเจ็ดสิบห้านะครับผมคืออันเนี้ย เจ็ดสิบห้าอ่ะมาดูแค่ตรงนี้ก็พอเนาะเจ็ดสิบห้าปุ๊บเนี่ยมันถูกปรับมาเหลือหกสิบนะครับ ก็คือโจมตีเพิ่มเติมอ่ะโจมตีกายภาพเพิ่มเติมนะครับ แต่พูดแล้วก็งงเหมือนกันนะเออเนาะ เรานึกภาพดิว่าตอนมัน ulti มัน เนี่ย ความไวโจมตีของ ultimate เนี่ยมันจะเร็ว เร็วคือเงามันเร็วไหม เลเวลสองและเลเวลสามเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยมันเพิ่มความเร็วในเลเวลสองกับเลเวลสามจะมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นนะ อ่าระยะ ระยะเวลาการโจมตีรวมเก้าและสิบสองครั้งเนี่ยของ Ultimate Skill Level สองกับ Level สามเนี่ยจะเท่ากับการโจมตีหกครั้ง งงไหมเท่ากับการโจมตีหกครั้งก็แปลว่า เท่ากับการโจมตีปกติหกครั้งประมาณนี้อ่ะอืมไอ้สิบสองครั้งที่ว่าเนี่ยใช่ไหม ของ skill level หนึ่งอ่ะ what นะครับของ skill level หนึ่ง ยิ่งพูดก็ยิ่งงงนะแต่ว่าที่รู้แน่ๆคือมันลดกายภาพแน่นอนโจมตีลงนะครับ จะคงไม่มีมันไม่คงไม่มีปัญหากับเขาหรอกผมคิดว่าคงเล่นได้ต่อ โปโปคูป้าครับผมตัวนี้ก็ถูก nerf ไปแล้วนะฮะ skill ติดตัวนะครับผม ก็คืออะไรความเสียหายเพิ่มเติมของคูป้านะครับก็คือไอหมานั่นใช่ไหม ที่มีต่อ creep นะครับผมเหลือแค่ร้อยยี่สิบนะครับผม นะ โปโปไอพระเอกมันชื่อโปโป อ่าคูป้าเนาะอืม ตอนนี้ความเสียหายของ skill หนึ่งนะความเสียหายพื้นฐานนะครับผม การกัดของคูป้าเนี่ยมันจะ ลดลงเป็นเจ็ดสิบแปลว่า โอ้โห เจ็ดสิบถึงร้อยหกสิบหรอ ดั้งเดิมมันร้อยเก้าสิบแปลว่าต่อให้ต่อให้มันเต็มเต็มสูบแค่ไหนมันก็อยู่แค่เนี้ยอืม ก็คือ nerf จริงๆมาทินด้าครับถูกปรับมาครับผมมีหลายคนชอบมากเลยนะครับมาทินด้าตัวนี้นะครับผม การควบคุม skill ครับระยะเวลา skill นะโอเค อ่า skill ถูก buff ขึ้นมาครับผม นะระยะเวลาของ skill หนึ่งนะ เป็น สี่จุดแปด แล้วก็เอฟเฟกต์ใหม่นะครับการไล่ skill ไล่คาถาเนี่ยจะไม่ขัด ขัดขวางการเคลื่อนที่อีกต่อไปนะผมก็คือเดินไปไล่ไปได้เลยนะครับปกติมันจะต้องแบบยืนนิ่งๆแล้วมันจะมันจะไล่ทำท่าไล่ skill ใช่ไหมก็คือคราวนี้กดได้เลยระหว่างเดินนะครับผม อ่าใช้ mana ก็ใช้ mana น้อยลงนะครับผม skill สองถูก nerf ระยะนะครับผม nerf ระยะเป็น สี่จุดแปด นะจาก ห้าจุดห้า โอเค mana ก็ใช้น้อยลงนะครับไอตัว mana เนี่ยมันใช้น้อยลงแต่ว่ามันถูก nerf ระยะนะครับผม คราวนี้เรามาพูดถึง Edith ดีกว่านะ Edith นะครับผมอ่า skill ติดตัว skill passive นะผม แก้ไขปัญหาที่พลังเวทที่ได้รับจาก Overload Overload น่าจะเป็น อะไรอะ skill สายฟ้าเนี่ย passive ที่ว่าเราใช้ skill หนึ่งครั้งแล้วแบบตีแล้วจะเป็นสายฟ้าชิ่งไปชิ่งไปใช่ไหม เออนั่นแหละไม่มีผลในระหว่าง ultimate ไม่มีผลในระหว่าง ultimate โบนัสพลังเวทรวม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือเหลืออยู่ประมาณยี่สิบ เหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสความเสียหาย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็บวก ศูนย์จุดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตามเลเวลนะเลเวลฮีโร่นะอันนี้คือบวกขึ้นตามเลเวลฮีโร่นะ คราวนี้มันจะเริ่มเริ่มอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือถูก nerf ตรงนี้ไปเป็นโบนัส damage นะครับโบนัส damage ความเสียหายนะครับ อืมถูก nerf หมดเลย nerf หมดเลยอันเนี้ย อืม ไอเนี้ยมันแรงนะ ผมพูดเลยนะ ไอ้ passive ตัวนี้มันแรงนะ มันชิ่ง damage เนี่ย มีผลในระหว่าง ulti ด้วย เซ็งจัง แต่ก็เล่นใน ไอ ดี รอง ไอ ดี หลักไม่ได้เล่น โลลิต้าล่ะ โลลิต้าโดน nerf มา skill ติดตัวครับผม ช่วงเวลาปลุกเอฟเฟกต์เกาะนะ ผมจะมีเอฟเฟกต์เกาะของมันอยู่แล้วนะ ตอนนี้เพิ่มเพิ่มเวลาเป็นห้าเอ้หกวินะครับผม ช่วงเวลานะ ก็กว่าจะปลุกอะปลุกช้าขึ้นประมาณนี้ เกาะในแต่ละ stack นะครับผม ก็ถูกปรับหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะถูกปรับ อือหือ ไหนอะ นี่แปดสิบบวกสิบหกตามเลเวลอีกแล้วนะครับ เนี่ยนะ ปึ๊บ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  อ่า ตามเลเวลตาม เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี ทั้งหมด อ๋อ นี่ไงของ เอช พี ทั้งหมดนะครับผม แปดสิบ แปดสิบ ผมก็ว่ามันถูกปรับนะ อืม ถูกปรับ โอเค คราวนี้ปรับสมดุลมาที่ skill หนึ่งก็งงเหมือนกันเนาะแปดสิบบวกสิบหกเลเวล มันทำให้งงตรงนี้อ่ะ อืม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังเวททั้งหมด มันเป็นการบวกอะไรของมันเนี่ย นี่มันบอกว่าเพิ่มเกาะยี่สิบนะ สองจุดห้า เอช พี แล้วก็ยี่สิบพลังเวทนะ อืม ทั้งหมดเลยนะ ยี่สิบพลังเวท เปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์ ถูก nerf ไปเยอะนะครับ แล้วก็ ก็ ก็ติดตัวทำงานนะครับผม ก่อนการพุ่งครั้งแรก ก่อนการพุ่งครั้งแรกคือกดใช้ skill หนึ่งปุ๊บ แล้วก็กดพุ่งใช่ไหม เออ หลังพุ่งครั้งแรก เปลี่ยนเป็นหลังพุ่งครั้งแรก อันนี้คือ ก่อนจะพุ่งครั้งแรก กลายเป็นหลังการพุ่งครั้งแรก จะได้เกาะใช่ไหม พุ่งไปตีปุ๊บได้เกาะประมาณนี้ พุ่งปุ๊บได้เกาะอย่างนี้ใช่ไหม อืม อันนี้ได้เกาะก่อนใช่ไหม โอเค คราวนี้ มาดูที่บอลมอนดีกว่านะครับบอลมอนของเราเนี่ยฮะถูก buff มาตอนนี้ก็เห็นคนเล่นเยอะแล้วนะ เริ่มมีมาแล้วนะ น่ากลัวเหมือนกันครับผม ปรับ skill สองครับผมเบเบดใช่ไหม skill เบเบดนะครับผม ความเสียหาย อะไรเนี่ย ความเสียหาย ขั้น อะไรขึ้นต่อการอ๋อ มองไม่เห็นเลย ความเสียหายนะครับขึ้นต่อการโจมตีครั้งถัดไปนะครับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ตรงนี้ก็กลายเป็น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แรงขึ้น ความเสียหายสูงสุดเพิ่มเพิ่มขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เปลี่ยนเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ เจ็ดสิบ ไปเลยล่ะ เออ นะ แค่นี้เองนะครับ อาร์ลอตครับผม นี่ถูกปรับมา อ่า skill ติดตัวนะผมอันนี้ อันนี้การปรับ skill ติดตัวนะ cooldown นะ จาก แปด วิเป็น เจ็ด วิ ก็ดีขึ้นครับผม มันจะพุ่งได้ถี่ขึ้น โอเคครับนาตาเลียถูก buff เหรอ buff อะไรอ่ะ อ๋อลบ mana นาตาเลียออกไม่ได้ใช้ mana แล้วต่อไปนะครับผม โอเคตามนี้ครับไม่ใช่ mana เออนาตาเลียนี่ เข้าพุ่มใช่ไหมมันพูดประมาณว่าหลังจากเมื่อนาตาเลียเข้าไปในพุ่มไม้ เวลาที่เหลือของการโจมตีปกติของนาตาเลียจะได้รับการเสริมพลังและ ถูกแสดงที่ตำแหน่งที่เคยมี mana อยู่ฮะ เอาง่ายๆคือลบ mana ออกไม่มีอะไรหรอกอืมก๊อกก็เหมือนกันครับ ลบเอาการใช้ mana ออกอลิสล่ะอลิสอยู่ตรงนี้นะเมียนเดียวปรับที่ stat ครับผมอลิส ค่าฟื้นฟู mana ต่อวินะครับผมจาก สามจุดหก เป็น หก ไปเลยนะโคตรเยอะ นะครับผม พัฒนาการพัฒนาการของ mana ก็คือการฟื้นฟูแบบว่า mana ที่เพิ่มขึ้นอ่าประมาณนี้พัฒนาการเนาะ แบบเลเวลนี้เพิ่มไปตามเลเวลเลเวลนี้เพิ่มมาอีกอะไรประมาณนี้นะ อ่าเริ่มเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยอย่างเงี้ยก็เอ่อตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะสุดท้ายครับผมเซซิเลียนนะตัวนี้คนก็เริ่มเล่นเยอะแล้วนะครับ ถูกปรับมาครับผมคุณสมบัตินะครับผม เพิ่ม mana สูงสุดของเซซิเลียน ร่วมกับ การปรับอุปกรณ์นะครับผม คุณสมบัติก็คือ stat นะครับผมพวกเลือดพวกอะไรนั่นแหละอ่าการพัฒนา mana อีกแล้ว mana ต่อเลเวลนะอันนี้ mana ต่อเลเวลเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าใช่ไหม <laughs> จริงไหมวะเนี่ย เอออันเก่ามันหนึ่งร้อยเก้าอ่ะทุกวันนี้กลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบครับผม mana เยอะชิบหายเลยครับผม เออก็ประมาณนี้ครับผมใครอยากลองเล่นตัวไหนก็ลองดูครับผมตัวไหนที่น่าเล่นแต่ผมบอกว่าตัวที่ nerf ไปบางตัวก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผม อย่างจูซินอย่างเงี้ยถูกปรับสมดุลมาผมก็ว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะ พอลองเล่นดูแต่ยังไม่ได้ลองเล่นกับคนนะคือไปทดสอบเฉยๆนะครับผมส่วนที่เหลือก็ถูกปรับ damage ไอ้พวกปรับ damage เทลิสล่านี่ ต้นเกมนี่ลำบากนะเทลิสล่า เพราะว่ามันจะแบบไม่อึดเหมือนเดิมอ่ะต้นเกม ตอนนี้มันอึดไงตอนนี้มันอึดก่อนหน้านี้มันอึดอึดมากครับผม โอเคครับผมก็พร่ำมายาวนะครับผมก็ต้องถ้าเกิดชอบคลิปนี้ในการแนะนำเรื่องการ buff ตัวละคร nerf ตัวละครปรับสมดุลต่างๆนะครับผมหรือถ้าฟังไม่รู้เรื่องไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่เคยทำคลิปแนวนี้เหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะครับ